Have you ever heard you talk to birds? They like you when they look. That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And this way we all will know. He really knows how to cry. That's how I cry to my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby of love and whisper love, kiss me sweet. And we'll go fly high above and high in the sky above. Love.
กิ่งทำหน้าที่หน่อยเพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์มือเบสเราเดี๋ยวเราค่อยแนะนำแต่ว่าต้องนี้ต้องไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
โอโอเคค่ะ
กิ่ง เรายังไม่เคยเห็นตอน หนูเป็นพิธีกรเลยอะ หนูก่อนนะที่จะโด่งดังมหาศาลขนาดนี้หนูเป็นพิธีกรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องพูดเก่งมากๆอยู่ช่วยหน่อยช่วยซื้อเวลาแป๊บนึง
อ๋อเหรอคะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกวงของเรา ไปทำธุระอยู่นะคะ ก็ นะคะ
ให้จะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
ใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เอ่อ
เป็นไงบ้างคะฟังเพลง หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังเพลงแจ๊สเสน่ห์เพลงแจ๊ส
ปกติฟัง
ชอบไหมคะชอบไหม
ฟังแต่เพลงของกิ่งคนเดียวเลย เวลา
ไม่ใช่
หนูมีเพลงดังอะไรบ้างไหมอ่ะ
ทำไมชอบว่าหนูตลอดเวลาเนี่ยหนูทำอะไรผิด
ไม่ได้อะไรนี่นี่ผมว่าอะไรน้องกิ่งหรือเปล่า
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอยู่ตลอดเลยเบื่อจริง
อะไรยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ย พูดอะไรยังไม่จะ ต้องขอโทษด้วยใช่ไหม
ขอโทษแล้วหายเจ็บไหมคะอาจารย์
อะไรนะ
ไม่เคยจานุไม่รู้จักเพลงไม่ดังจริงนะคะจานุไม่รู้จัก
เนี่ย ร้องร้องให้ฟัง ร้องให้ฟังหน่อยดินะ
จานุต้องเล่นนะ จานุต้องเล่นเพลงหนู
ก็ไม่เคยฟังจะเล่นได้ไงเรา
ก็เดี๋ยวหนูร้องแล้วจานุก็เล่นตามเพราะว่าจานุเก่งมากเล่นได้ทุกเพลง
ไม่แน่หรอกไม่แน่ ร้องให้ฟังทีหนึ่งหนูอยู่ค่ายอะไรวะฮะ ไม่รู้ไม่มีความรู้ไม่หรอกพอดีไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองไงแล้วเพลงอะไรก็ไม่ค่อยได้ฟังส่วนใหญ่อยู่แถวตลิ่งชันมากที่สุดก็อยู่พระอาทิตย์ที่ไหนคะ
คะ
ที่ไหนนะพระอาทิตย์
Jazz Happens Bar
กิ่งยังร้องอยู่ที่นั่นไหม ไม่ร้องไม่ได้แล้วเดี๋ยวทางค่ายอะไรวะ อยู่อยู่ค่ายอะไรเนี่ย
หนู
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรบ้าง
เป็นคนไม่มีสังกัด
จริงเหรอ
จริงๆหนูก็อยู่เนี่ยแหละแกรมมี่
เฮ้ย เหรอ
Exact รู้จักไหม
แกรมมี่เดี๋ยวนี้เขาใช้โหลดอะไรกันกระจายเลยใช่ไหม
ดอกจันหนึ่งสองสามนะคะก็โหลดกันได้
เขาไม่ขายซีดีกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอเพราะว่า
ไม่ค่อยมีคนซื้อ
เหรอแล้วคนโหลดเยอะไหม
โหลดโซซีฟกับอะไรสักอย่างโหลดฟรี
คืออะไรเนี่ยทำไมเราเป็นคนที่ไม่มีความรู้ขนาดนี้
ไม่มีใครโหลดดอกจันหนึ่งสองสามเลย
เหรอ อ๋อ
แวมไพร์อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะสมาชิกคงมาแล้วนะคะจัน
เดี๋ยวก่อนไม่ลองไม่กลับไปลองที่จาท่านสบาแล้วเหรอ
หนูอยากไปมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปแน่ๆ
เหรอ เออถ้าผมกลับไปอย่าคิดค่าตัวพวกเรานะ
คงไม่ได้หรอกค่ะจันหนูต้อง
ต้องขอโทษก่อนใช่ไหม
แล้วหายเจ็บไหม
โอ้
พอพอก่อน
เอ๊ะแล้วพี่หนุ่มพี่หนุ่มนี่เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ค่ายอยู่ที่แกรมมี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
เหรออ๋อ
พี่หนุ่มเขาจะช่วยดูแลหนูต่อไปในอนาคตนี้อันใกล้นี้ใช่แล้ว
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเอาละกิ่งกิ่งจะกลับเลยป่ะ
ย่างค่ะหนูต้องอยู่ก่อนค่ะ
อยู่เรื่อยๆนะ
อยู่จนจบเลย
งั้นช่วยเป็นพิธีกรดีไหม
อ้าว
เออ
โอเคค่าตัวเพิ่มนิดนึงค่ะ
นะ หนูได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะตอนนี้
หนูเรียนจบเลยดีกว่าปีนี้ให้หนูเรียนจบปีนี้เลย ได้ไหมขอบคุณค่ะ อ่ะสำหรับนักร้องคนต่อไปนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญเลยนะคะจะยืดยาวเกินไปแล้ว
อ่ะ เป็นนักร้องที่หน้าตาขี้เหร่มากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือเบาๆให้กับน้องฟางข้าวด้วยครับ
สวยที่สุดในคณะเราแล้ว
ขอบคุณนะคะรางวัลนะคะคนหน้าตาดีนะคะเสียงเชียร์ก็เกรียวกราวเช่นกัน หลังจากเสียงเชียร์ก็กลายเป็นเสียงสาปแช่ง
These are a few of my favorite things. Green on the ponies and tobacco sugars, dolphins and slippers and shoes with my girls, parties that fly with moon on the hills. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes. Silver white winter that melts into spring. These are a few of my favorite things. When the dog when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad.